บางอย่างเราต้องฝืนกระแสสังคมเหมือนกัน เพราะมันเป็นกระแสของที่มันจะไหลไปในทางที่ทำให้สังคมเสื่อม เราก็จะต้องยืนหยัดอะไรบางอย่างที่เราตั้งใจจะทำ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอยู่บนความไม่เข้าใจของผู้คน หรือเขายังไม่พร้อมที่จะทำ หรือยังไม่เห็นความสำคัญ แล้วถ้าเรามัวแต่โกรธเนี่ย มันก็เท่ากับว่ามันเกิดขยะในใจ ดังนั้นขยะข้างนอกเราจัดสรรอย่างเป็นระบบระเบียบ ที่สำคัญที่สุดมันคืองานฝึกใจเราด้วย ที่จะกลับมาหนึ่งลดความเห็นแก่ตัวเราเอง สองฝึกการที่เราจะเออเราเข้าใจผู้คนเราก็ไม่ได้โกรธเขา ไม่งั้นขยะข้างนอกสะอาดก็จริงแยกเป็นระเบียบ แต่ขยะจิตใจของเราเนี่ยสกปรกไปหมดเลย อันนี้ก็ไม่คุ้มกัน
วัดค่ะนอกจากจะเป็นที่พึ่งทางใจแล้วยังเป็นที่พึ่งให้กับชุมชนและก็สังคมด้วยนะคะคุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าในช่วงของเทศกาลการทำบุญต่างๆเราออกไปทำบุญไม่ว่าจะเป็นวันวิสาขบูชาอาสาฬหบูชามาฆบูชาหรือแม้กระทั่งเทศกาลไหนๆก็ตามที่เราได้ก้าวเท้าออกจากบ้านเพื่อไปทำบุญเนี่ยเราได้สร้างขยะจำนวนมหาศาลเลยและเราก็ไม่รู้ด้วยว่าวัดแต่ละที่หรือว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขามีการจัดการขยะกันแบบไหนแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ KeepTheWorld คลิปนี้ปาจะพาคุณผู้ชมไปดูโมเดลของวัดตัวอย่างของวัดวัดหนึ่งที่เขาได้มีการจัดการขยะแยกขยะละเอียดมากๆและก็ถูกต้องด้วยส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู KeepTheWorld สาธุค่ะ วันนี้เนี่ยที่วัดทองอ่ะปลาอยากจะให้หลวงพี่เนี่ยช่วยแนะนำให้หน่อยว่าวัดทองมีการจัดการขยะยังไงบ้างแล้วก็ประชาชนที่มาเนี่ยเขามีการคัดแยกขยะดีขึ้นไหมหรือว่าต้องทำยังไงกับวัดบ้างอะค่ะ
ถ้าในก่อนหน้านี้เนี่ยการแยกขยะของวัดเลยว่าไปแล้วก็เหมือนแยกปกติอะ แยกโดยทั่วไปแยกขยะรีไซเคิลทั่วไปแล้วก็
อืม
ขยะเศษอาหาร แต่ขยะส่วนอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบ แยกอย่างละเอียดอย่างเป็นทางการเนี่ยทีนี้พอหลังจากที่เราแยกได้ จากสามถังเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีที่ไปมากขึ้นเนี่ย บวกกับสถานที่ก็เริ่มพร้อมในการจัดจัดตำแหน่งอะไรต่างๆได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะแยกได้ละเอียดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะเพราะเรารู้ว่าขยะแต่ละชิ้นเนี่ย ไปตรงไหนได้บ้าง
แล้วตอนนี้คือการจัดการขยะของวัดก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นมากมันดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
อันนี้จะว่าไปแล้วก็ดีขึ้นมากเลยนะเพราะว่าขยะทุกขยะทุกชิ้นของเราเนี่ยเราจะส่งไปในที่ที่เหมาะสมของเขางั้นปริมาณขยะ โดยทั่วไปเนี่ยที่จำเป็นที่ต้องไปอาจจะไปอยู่ที่บ่อฝังกลบเนี่ยก็ลดน้อยลงมากที่จะส่งเขตบ้านเมืองนะนอกนั้นเราก็จะส่งไปเป็นพลังงานบ้างไปรีไซเคิลบ้างหรือแม้กระทั่งกลายเป็น ไปเป็นปุ๋ยบ้าง
แล้วทางวัดเนี่ยเริ่มที่จะแยกขยะละเอียดแบบเนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะมีใครเข้ามาให้ความรู้บ้างไหม
จริงๆเริ่มแยกอย่างละเอียดที่สุดเลยนะน่าจะประมาณสักมีนาปีที่แล้ว
อืม
หนึ่งปีนะแต่ที่มันทำได้เพราะว่าเรามีใจที่เราอยากจะทำอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราไม่รู้ว่าขยะแต่ละอย่างต้องไปไหนบ้าง
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่มันทำได้เพราะว่ามีโยมที่เข้ามาช่วยที่วัดเนี่ยก็จะคอยอาสาเลยแหละว่าเอาขยะส่วนนี้มันไปตรงนี้ได้นะส่วนนี้ไปตรงนี้เป็นเป็นความรู้ที่โยม
อืม
มามอบให้กับที่วัด ทีนี้พอเรารู้ว่าขยะมันมีที่ไปจากโยมเนี่ยเราก็เลยจัดแยกไว้และโยมก็อำนวยความสะดวกที่จะส่งขยะเหล่านั้นน่ะไปเกิดใหม่ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดอย่างเงี้ย
อืมแล้วตอนนี้อยากจะให้หลวงพี่เนี่ยช่วยแนะนำในการเริ่มแยกขยะของทางวัดหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันมีการจัดการยังไงบ้างแบบญาติญาติโยมมาหรือว่า
โอเค
เอ่อมีกิจกรรมของทางวัดเสร็จแล้วเนี่ยเริ่มจากอะไรไปไหนอะไรบ้าง
อืม อืม ได้นะเจริญพรนั้นดังนั้นเราต้องเข้าใจก่อนมันมีอยู่สองส่วน
อืม
ส่วนแรกเลยอ่ะคือฝึกวินัยของพระเณรหรือแม้กระทั่งเด็กวัดเอง ดังนั้นพระเณรหรือเด็กที่คนที่อยู่ในวัดเนี่ยจะรู้ว่าขยะแต่ละอย่างแต่ละจุดเนี่ยของตัวเองในหนึ่งถุงเนี่ยต้องอยู่ทางไหนบ้างอันที่สองคือวันมาฆะที่จะถึงเนี่ย
ค่ะ
เราก็จัดกิจกรรมขึ้นมาหนึ่งกิจกรรมคือเรารณรงค์ให้ชาวบ้านเนี่ย ได้ทำบุญผ่านการนำขยะรีไซเคิลที่สะอาดแล้ว
อา
มาทอดผ้าป่าขยะเพื่อเอามาบูรณะอุโบสถ ดังนั้นทำบุญในมิติใหม่โดยการทำบุญโดยที่ไม่ใช้ปัจจัย แต่ใช้ขยะรีไซเคิลที่สะอาด
อ๋อคือเอาขยะ
กระดาษหนึ่งแผ่นขวดหนึ่ง ใบหรือแม้กระทั่งกระป๋องหนึ่งกระป๋อง ก็สามารถที่จะมาทำบุญบูรณะอุโบสถได้ด้วยก็ให้ชาวบ้านช่วยกันถือขึ้นมาคนละชิ้นคนละหน่อยแล้วเราก็จะมีให้รถที่รับซื้อขยะถึงที่เนี่ยมารับขยะในวันนั้นไปด้วยเลยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราเริ่มขยับออกมาว่าอยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการหนึ่งได้บุญด้วย
อืม อ๋อ อืม
สองได้รักษาโลกใบนี้ด้วยสามได้ฝึกตัวเองด้วยแล้วก็ การทำบุญก็คือเริ่มจากแค่ขยะหนึ่งชิ้นแทนที่จะผลักไสไม่ได้แยกก็กลับมาดูแลขยะของตัวเองหนึ่งชิ้นแล้วเอาไปสร้างประโยชน์ให้กับพระศาสนาได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อยากจะให้พระอาจารย์เนี่ยช่วยฝากไปยังวัดอื่นๆหรือว่าญาติโยมที่จะเดินทางไปทำบุญหรือว่าตามช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยเริ่มยังไงได้บ้างคะอาจารย์
เจริญพร ทีนี้เราถ้าเราเข้าใจว่าการทำบุญคือการทำความดีงาม
อืม
นะที่ขัดเกลาตัวเอง ให้จิตใจแจ่มใส แต่การได้ลดละอะไรบางอย่างในใจเราอย่างเงี้ย การไปทำบุญในเบื้องต้นเราก็ได้อานิสงส์ของกิจกรรมนั้นๆ ที่สำคัญคืออยากจะชวนญาติโยมหรือวัดหรือพระวัดที่ต้องตระหนักหรือรู้เรื่องนี้ว่าถ้าเราจะทำให้ญาติโยมเนี่ยทำบุญถึงที่สุดนะจะต้อง สิ่งที่ทำนั้นไม่ตกเป็นโทษต่อโลกใบนี้เราก็ควรที่จะตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมกับโลกใบนี้ด้วย วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยถ้าญาติโยมมามาก็มาพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะดูแลได้ยังไงสิ่งสำคัญก็คือวัดต้อง นำญาติโยมในการทำสิ่งดีงามเหล่านี้ขึ้นมา เพราะโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเราจะให้กลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาดูแลก็ไม่ใช่ มันควรน่าจะเป็นหน้าที่ของเราที่จะช่วยกันรักษาโลกใบนี้ไปด้วยกัน
ได้ค่ะสาธุค่ะหลวงพี่การแยกขยะการล้างขยะเนี่ยจะดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วจริงๆมันก็เป็นการสร้างบุญได้ด้วยนะคะดังนั้นค่ะอย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันกับ
เจริญ
KeepTheWorld เยอะๆด้วยนะคะ KeepTheWorld เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลกสาธุค่ะ